สวัสดีครับนักศึกษาสาขาอิเล็กทรอนิกส์ระดับชั้นปวชปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ชลนนท์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแนวข้อสอบนะครับ วิชา Microcontroller และ BasiRobot นะครับ ก็วิชานี้ก็ตั้งแต่ต้นที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนะครับ วิชา 2 วิชานี้นะครับจะมีเนื้อหาที่ สามารถนะครับแล้วก็ใช้ นะครับ ความรู้ที่เรียนในรายวิชา Microcontroller นะครับมาประยุกต์ใช้ในการสร้างนะครับหุ่นยนต์เบื้องต้นได้นะครับ ทีนี้แนวข้อสอบก็จะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ก็จะมีที่อาจารย์ไว้นะก็คือ1เลยความหมายของ Microcontroller นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าMicrocontroller เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ2ความหมายของหุ่นยนต์ พวกเราเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่าเอ๊ะหุ่นยนต์เนี่ย หุ่นยนต์มันคืออะไรนะครับ มันคืออะไร มันเกิดจากอะไรนะครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง และก็หุ่นยนต์เนี่ยถูกจัด แบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับ อะไรบ้างเป็นต้นนะครับ ในที่นี้อาจารย์ก็ได้สอนแล้วหรือว่าอธิบายเราไปในคลิปที่อาจารย์ส่งให้ในการเรียนออนไลน์ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ซึ่งจะมีคำตอบอยู่ในนั้นนะครับ3นะครับ การใช้งานนะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรมที่อาจารย์จะใช้ในการจำลองนะครับ การเรียนนะครับ การทำงานของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะใช้ได้ทั้งของไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็หุ่นยนต์เบื้องต้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูหน้าตาโปรแกรมเนาะว่าเอ๊ะคุ้นเคยไหมกับคลิปที่อาจารย์เคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปเป็นความหมายของภาษา C เบื้องต้นนะครับ ที่เราจะต้องใช้ในการนำมาเขียนโปรแกรมนะครับ ในการควบคุมหุ่นยนต์ต่างๆเนาะ ทีนี้ เราไปดูหน้าตาของโปรแกรมกันนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่ก็คือส่วนประกอบต่างๆของตัวโปรแกรม ที่อาจารย์ใช้สอนเนาะซึ่งมันสามารถจำลองการทำงานออนไลน์ได้ เราจะเลือก นะครับอุปกรณ์นะครับทางขวามือนี่ครับเห็นไหมครับขวามือ ของโปรแกรมเนี่ยลากแล้วก็มาวางตรงกลางนะครับ ในพื้นที่ทำงานตรงนี้ ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาช่างเราใช้คำว่า drag and drop นั่นเอง เราจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนเราก็จะลากมาวางนะครับ ข้อสอบอาจารย์ก็จะถามว่า มีองค์ประกอบของโปรแกรมเนี่ยมีส่วนการใช้งานอะไรบ้างในนี้เนาะ โอเคอาจารย์ขออนุญาตย้อนนะครับ ทีนี้อาจารย์บอกแค่แนวข้อสอบแล้ว แนวทางในการทำข้อสอบจะเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ก็จะให้โจทย์ไปนะครับเป็นตัว paper นะครับ แล้วก็จะกำหนดให้เราทำ1ชั่วโมงนะครับ ตามเวลาของตารางสอบเรานั่นเอง แล้วก็กำหนดการส่งก็จะเป็นตามตารางสอบของเราเองในช่องทางของ Google Classroom นะครับ ซึ่งจะกำหนดเวลาทำแล้วก็เวลาส่ง นะครับ ตามตารางสอบของเราเลยเนาะ ทีนี้อาจารย์ก็จะนั่งรอดูนะครับว่ามีคนส่งครบหรือเปล่านะครับ มีใครที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็จะช่วยแจ้งเตือนนะครับในกลุ่มไลน์ของเรานั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองเนาะเราจะได้กลับมาเรียนนะครับ แบบออนไซต์หรือว่าเรียนในห้อง ได้พบเจอเพื่อนๆได้พบเจอครูอาจารย์นะครับ ที่เรา เคารพและคิดถึงนะครับ ได้พบได้มาวิทยาลัยของเรานะครับ ทีนี้การที่เราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ จะเป็นการที่เรา จะได้กลับมาเรียนพร้อมกันนะครับ ในหน้าห้องนะครับ ได้ลงมือได้จับ หยิบจับอุปกรณ์ ปฏิบัติพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอให้พวกเรานะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นใน วิกฤตในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากใครไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถทักนะครับช่องทาง LINE หรือว่า Facebook หรือว่าสามารถโทรมาถามอาจารย์ได้นะครับ ในการ ทำนะข้อสอบเทสย่อยนะครับ ที่จะสอบในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ผมสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอสวัสดีครับ